หลังจากที่เสี่ยแป้งออกมาแฉอย่างหนักเลยนะครับทั้งตำรวจกับอัยการโดยเฉพาะตัวของอัยการบอใบไม้ที่เสี่ยแป้งพูดถึงนั้นเนี่ยนะครับบอกว่าจะต้องตรวจสอบจะต้องดำเนินคดีแล้วเสี่ยแป้งจะไม่ยอมมอบตัวอย่างเด็ดขาดนะครับถ้าจะมอบเนี่ยเป็นศพอย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับคือ คือคนก็เลยสงสัยก็เลยอยากรู้ว่าอัยการบอเนี่ยเขาเป็นใครมาจากไหนสื่อเนี่ยนะครับช่วยกันตามหาตัวให้ควักเลยนะครับนะผมเองก็พยายามโทรศัพท์ประสานนู่นนี่นั่นนะครับแต่เข้าใจว่าเจ้าตัวเนี่ยยังไม่ยังไม่สะดวก ที่จะออกมาชี้แจงออกมาแถลงข่าวเนี่ยก็ตามแต่นะครับแต่มันมีรายงานข่าวนะเจ้าตัวเนี่ยให้ข้อมูลแบบนี้นะฮะว่า ไม่ได้เป็นไปตามความจริงตามที่เสี่ยแป้งกล่าวอ้างอ่ะเขาก็ต้องเขาก็ต้องพูดอย่างนั้นอยู่แล้วนะฮะคุณผู้ชมครับก็บอกว่าคือเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันเกิดขึ้นในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลแพรกหาอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตนเนี่ยก็ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีดังกล่าวด้วยนะแต่ข้อเท็จจริงเนี่ยปรากฏตามสำนวนการสอบสวนของตำรวจแล้วไงหลักฐานทั้งหมดยืนยันไม่ได้มีเส้นมีสายยืนยันว่าตนไม่เคยประสานขอความช่วยเหลือจากเสี่ยแป้งมีหลักฐานอ้างอิงได้ซึ่งการออกมากล่าวถึงตนและกระบวนการยุติธรรมนั้นเชื่อว่าต้องการดิสเครดิตกระบวนการยุติธรรมของประเทศนะฮะก็คือ ดิสเครดิตอะนะไม่เชื่อคุณผู้ชมเชื่อใครเอาอย่างนี้ละกันคือตอนนี้ทีมเสี่ยแป้งก็เยอะนะคุณผู้ชมเชื่อใครระหว่างเสี่ยแป้งกับอัยการคนเนี้ยที่ออกมาคนหนึ่งกล่าวหาคนหนึ่งก็พยายามจะปฏิเสธนะฮะใครพูดความจริงแล้วใครพูดโกหกใครมีความน่าเชื่อถือมากกว่ากันจนถึงณขณะนี้ ลองส่งคำตอบเข้ามาแลกเปลี่ยนกันดูครับเรียกว่าเป็นงานแต่งเลือดหรือว่าวิวาเลือดนะครับคุณผู้ชมครับเกิดอะไรขึ้นห้าศพนะครับในงานแต่งงานนะครับแล้วมือปืนเป็นเจ้าบ่าวนี่นะครับยิงเจ้าสาวเอ้าแล้วจะแต่งงานกันทำไมแล้วก็ยิงคนในครอบครัวแล้วก็คนที่อยู่ในงานเนี่ยตายเบ็ดเสร็จเนี่ยถึงห้าศพแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหลายคนเลยทีเดียวนะฮะคุณผู้ชมครับเราไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้กันได้รับแจ้งกันนะครับตอนสักประมาณห้าทุ่มในพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียวนะฮะก็เลยตำรวจเดินทางไปตรวจสอบพร้อมกับกองพิสูจน์หลักฐานนะครับพอไปถึงโอ้โหข้าวของเนี่ยกระจัดกระจายหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ไปเจอสี่ศพแรกเลยนะครับเสียชีวิตคาบ้านนะครับสี่ศพก็จะประกอบไปด้วยจาตุรงค์นะจาตุรนนะฮะศพที่สองชื่อว่านางสาวกาญจนาสองคนนี้มีอายุยี่สิบเก้ากับสามสิบแปดปีนะฮะสามก็คือนางกิ่งทองหกสิบปีสี่ก็คือนางสาวกรนิดาอายุสามสิบเจ็ดปีนะฮะ ส่วนอีกสองคนที่รับบาดเจ็บก็คือนายธงอายุห้าสิบปีนายบำรุงอายุยี่สิบแปดปีได้รับบาดเจ็บสาหัสส่งโรงพยาบาลวังน้ำเขียวต่อมาทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตไปอีกหนึ่งคนนะครับทีนี้พอไปสอบถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับมันต้องมีที่มาที่ไป คือวันนี้เป็นงานแต่งของคนที่ชื่อว่าจาตุรงค์กับกาญจนาจัดตอนเช้าตอนค่ำก็ดื่มฉลองกันปกตินะฮะก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายแล้วก็ผู้บาดเจ็บทั้งหมดนั่งดื่มฉลองในโต๊ะเดียวกันนั่งอยู่ในเต็นท์จากนั้นเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเนี่ยมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงนะฮะซึ่งคาดว่าน่าจะเกิดมาจากความหึงหวงเนื่องจากเจ้าสาวเป็นคนสวยแล้วก็เป็นคนอัธยาศัยดีเจ้าบ่าวก็มีปมด้อยว่าตัวเองเนี่ยขาพิการอายุน้อยกว่าสิบห้าปีและเข้าใจว่าเจ้าสาวเนี่ยมีผู้ชายมาชอบหลายคน ก็เลยเกิดบันดาลโทสะล้มโต๊ะกวาดข้าวของตกแตกเกลื่อนกระจายด้วยความมึนเมาขาดสติทำให้คนที่นั่งทั้งหมดเนี่ยแยกย้ายกันเดินหนีเลยนะฮะส่วนจาตุรนต์นี่ไม่จบนะฮะไปหยิบอาวุธปืนขนาดเก้ามมอยู่ในรถ แล้วก็เปิดฉากกระหน่ำยิงนะฮะถูกนางกิ่งทองซึ่งเป็นแม่ของกาญจนาซึ่งเป็นเจ้าสาวแล้วก็นางสาวกรนิดาน้องของเจ้าสาวก่อนกระหน่ำยิงเจ้าสาวอีกรายจากนั้นกระสุนก็ไปโดนนายธงแล้วก็นายบำรุงจนได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วเจ้าตัวนะฮะก็ยิงตัวเองตายตามเป็นศพที่ห้านะครับจากรายงานเนี่ยบอกว่าผู้ก่อเหตุเป็นคนที่พิการทางขานะครับแล้วก็เป็นอดีตนักกีฬาพาราลิมปิก แข่งขันว่ายน้ำแล้วก็ยิงปืนระดับนานาชาติแล้วก็มีอุปนิสัยชอบเล่นอาวุธปืนนะครับโอ้โหนะคือแต่งงานกันแล้วก็แสดงว่าผู้หญิงก็รักผู้ชายคนนี้แล้วก็เมาแล้วก็ขาดสติทะเลาะกันกลัวว่าจะมีผู้ชายมาติดพันถึงขนาดใช้คำว่ายิงเอ่อยิงยิงทั้งครอบครัวเลยนะครับ ทั้งผู้ชายผู้หญิงแม่น้องแล้วก็คนที่อยู่ในงานอีกด้วยครับทริปน้ำไม่อาบบุกภูทับเบิกออกมาตอบโต้คนที่วิพากษ์วิจารณ์ด้านลบนะครับ ออกมาตอบโต้ดราม่าว่าหัดมองในมุมบวกบ้างบวกในที่นี้คืออะไรเราจะมาฟังเหตุผลของคนกลุ่มนี้กันนะครับว่าเขามีเหตุผลอย่างไรถึงบุกทริปแบบนี้แล้วคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นหวั่นไหวนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางเพจเมลายรัชดาแฟนเพจซึ่งจัดทริปน้ำไม่อาบมุ่งหน้าจังหวัดเพชรบูรณ์ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับได้ออกมาชี้แจงแบบนี้บอกว่ารถมันไม่ได้ติดทุกวันนะนะเสียงก็ไม่ได้ดังทุกคืนการมาเที่ยวของพวกผมคือการกระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมการท่องเที่ยวสู่จังหวัดเพชรบูรณ์หนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียวนะฮะ พ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการทุกๆคนเนี่ยชอบมากหลายคนทักมาหาผมอยากให้มาจัดทุกเดือนเลยผมยังไม่มาทุกเดือนเลยเพราะผมเกรงใจประชาชนคนที่ใช้รถใช้ถนนอ่าเขาเขาอยากให้มองในมุมบวกบ้าง ในด้านบวกกระตุ้นเศรษฐกิจ คนในพื้นที่จำนวนหนึ่งเขาก็ชอบนะโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ขายผมรู้นะว่ามันวุ่นวายแต่มันก็แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่งปีหัดเปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ๆกันบ้างคุณอยู่เพชรบูรณ์คุณช่วยอะไรจังหวัดของคุณบ้างถ้าคุณไม่ได้ช่วยอะไรก็ช่วยอยู่กันเฉยๆพร้อมกับเผยเห็นนะครับว่ามีตำรวจตั้งด่านคอยดูแลการจราจรและก็ความสงบเรียบร้อยในถนนอย่างต่อเนื่องอีกด้วยนะครับนี่ก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งนะคุณผู้ชมฟังทั้งทั้งมุมทั้งสองด้านอ่ะมุมบวกและก็มุมลบแล้วเนี่ยนะครับมีความคิดเห็นหรือว่าความรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับ หลายเดือนที่ผ่านมามีคุณผู้ชมสังเกตเห็นแล้วก็ทักเข้ามาเยอะเลยครับว่ารูปร่างหน้าตาผมเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนนะครับแน่นอนครับผมน้ำหนักลงผิวพรรณผ่องใสแจ่มใสขึ้นมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจนี่เลยครับ Easy Coffee ที่ผมแนะนำมาโดยตลอดนะครับปกติราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับแต่เราจัดโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้กล่องละสามร้อยเก้าสิบบาทด้านในมีสิบซองเดี๋ยวผมจะเล่าสรรพคุณของมันให้ฟังนะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้งในคอมเมนต์นะครับหรือจะเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube กดเข้าไปในลิงก์ไลน์เลยบอกว่าสนใจหรือเข้าไปใน inbox กล่องข้อความเพจ Easy New Easy Yukhon หรือว่า Normal Yukhon นะครับโดยเฉพาะ Normal Yukhon กับ Easy Yukhon เนี่ยนะครับทักเข้าไปเลยจะมีทีมงานประจำการอยู่ที่นั่นก็สอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับกล่องละแค่เพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับจัดโปรมาตั้งแต่วันแรกนะครับที่เปิดจำหน่ายน่าจะโอ้หลายเดือนมาแล้วนะครับหลายเดือนมาแล้วห้าร้อยเก้าสิบขายแค่เพียงสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับหนึ่งชุดมีสิบซองนะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับผมกินกาแฟมาตลอดแล้วก็อยากที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเมื่อสักประมาณ หก เจ็ด แปด เดือนประมาณนี้นะฮะผมก็จำตัวเลขเน็ตๆไม่ได้หลังจากนั้นผมก็เริ่มควบคุมอาหารนะ คุณผู้ชมควบคุมอาหารไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็พยายามหาตัวช่วยก็ไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะครับบอกว่าอยากจะได้กาแฟเป็นของตนเองก็เลยเป็นที่มานี่ฮะ Easy Coffee อ่า Easy Coffee เลยนะครับทำเล่นไม่จกตาทำจริงๆจังๆไม่ได้ขายประเดี๋ยวประดาวไม่ได้กินประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นนะครับกะว่าจะเป็นของยุคลออกแบบมาแบบฉบับเนี่ย คนหนุ่มอายุสามสิบกว่าปีกำลังจะก้าวเข้าสู่วัยสี่สิบนะครับเอาแบบไหนเหมาะดีเขาก็บอกว่าผมเป็นคนใช้พลังงานเยอะคิดเยอะทำงานเยอะนอนก็ นอนไม่ได้นอนน้อยนะครับเพียงแต่ว่ามันก็ต้องช่วยเติมพลังกันสักหน่อยแล้วก็อยากจะลดน้ำหนักใช่ไหมอยากจะควบคุมเพราะผมควบคุมอาหารด้วยไม่ได้กินแต่นี้อย่างเดียวนะฮะก็เลยหนึ่งก่อนนะกาแฟต้องดีก่อนก็คือกาแฟอาราบิก้าสองไม่มีน้ำตาลนะไม่มีแป้งไม่มีไขมันแล้วเหมาะกับคนที่แพ้นมอีกต่างหากแต่ถ้าคุณผู้ชมชอบหวานชอบครีมชอบทานผสมรสผลไม้คุณผู้ชมก็เอาไปเติมได้เพิ่มเติมเพราะอะไรครับเพราะอย่างที่ผมบอกไงว่ากาแฟนี้มันต้องเป็นตัวช่วยในการควบคุมน้ำหนักของผมและผมก็ทำให้เห็นแล้วตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาและผมยังคงอยู่ในเส้นทางนะครับที่จะเดินหน้าไปสู่น้ำหนักที่น้อยกว่านี้และร่างกายที่สมบูรณ์กว่านี้ผมก็ยังคงต้องดื่มกาแฟนี้อย่างต่อเนื่อง Easy Coffee นะครับทีนี้มาดูเรื่องของวิตามินนะเป็นคนข่าวใช้ความคิดใช้สายตาใช้มันสมองใช้พละกำลังภายในสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะบำรุงสายตาบำรุงระบบประสาทบำรุงสมองบำรุงระบบโลหิตนะครับครอบจักรวาลเลยทีเดียวสำหรับคนโดยเฉพาะที่ต้องใช้พลังในการทำงานเสริมสร้างแล้วก็ดูแลสุขภาพเนี่ยฮะก็จะมีวิตามิน A วิตามิน บี ห้า แล้วก็วิตามิน บี สิบสอง เห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับอันนี้ส่วนที่หนึ่งนะคือหลังจากที่ ดูแลไม่ให้อ้วนแล้ว ไม่ให้อ้วนละอ่ะเริ่มเติมวิตามินเข้าไปทีนี้วิตามินผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่ายังไม่พอสำหรับคนสมัยนี้มันต้องมีตัวช่วยเพราะว่าโอ้โหสภาพแวดล้อมคุณผู้ชมทุกวันนี้ดูนะฮะเรื่องฝุ่นพิษเรื่องของมลภาวะอะไรต่างๆนานาก็ไปเอาราชาเห็ดสมุนไพรเลยฮะคุณผู้ชมครับคงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณนะฮะตัวแรกที่นำมาก่อนเลยถั่งเช่า โอ้อันนี้ขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วเห็ดหลินจือเห็ดมายาบูชิตาเกะเห็ดชิตาเกะเห็ดไมตาเกะเห็นไหมฮะนี่ราชาเห็ดทั้งหลายเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ที่เลือกซื้อกาแฟที่จะเป็นดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินสมุนไพรแล้วก็ช่วยควบคุมน้ำหนักเนี่ยนะครับผมยุคลคนข่าวเนี่ยนะครับยุคลชนข่าวนะพิสูจน์แล้วด้วยตนเองเพราะเริ่มออกแบบเองตั้งแต่ต้นนะเอาตัวเองนี่แหละเอามุมมองตัวเองเอาร่างกายตัวเองนี่แหละครับไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเพราะฉะนั้นมันจึงออกแบบมาเป็นแบบนี้เห็นไหมนะผ่านอยงอยตรวจสอบอะไรทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วนะครับนี่คือ Easy Coffee ปกตินะครับกล่องละ ห้าร้อยเก้าสิบแต่ทำโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรกเลยสามร้อยเก้าสิบ หนึ่งกล่องมีสิบซองนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจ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 เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube หรือคุณผู้ชมเข้าไปในลิงก์ไลน์ครับด้านล่างอยู่ใน Facebook หรือว่า YouTube ก็ตามแต่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้บอกว่าสนใจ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 หรือใน inbox กล่องข้อความเพจ Normal ยุคน Easy ยุคนหรือแม้กระทั่ง Easy New นะครับผมยุคนพิสูจน์แล้วอันนี้ผมก็ทานมาได้สักประมาณน่าจะเกินเกินเกินห้า หก เจ็ดเดือนประมาณนี้นะครับแล้วมันก็ส่งผลต่อรูปลักษณ์นะที่คุณผู้ชมเห็นผมยุคนเนี่ยนะครับคนถามมาเยอะนะฮะอันดับแรกผมควบคุมอาหารแน่นอนนะครับ ควบคุมอาหารปรับพฤติกรรมการกินของตนเองอันดับที่สองนะก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับอันดับที่สามหาตัวช่วยแหละครับตัวช่วยของผมหนึ่งในนั้นก็คือนี่เลยครับกาแฟ Easy Coffee ที่ออกแบบเองกับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็กล้าการันตีนะครับเพราะว่าทานมาเป็นระยะเวลากว่านี่แหละผมก็ไม่ได้นับนะแต่ผมก็ดูจากความเปลี่ยนแปลงคือปกติดูจากความเปลี่ยนแปลงดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ก็เห็นพอสมควรชั่งน้ำหนักก็เห็นพอสมควรละแต่ว่าพอไปเจอคุณผู้ชมนะครับทั้งเจอเนี่ยตามสถานที่ต่างๆที่พบเจอกันก็ทักบอกว่าโว้นะครับหรือเจอตามหน้าจอโทรทัศน์นะครับคนก็ทักหรือเจอผ่านทางช่องทางเนี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ก็ทักกันมาตลอดนะครับสุขภาพร่างกายนอกเหนือจากผิวพรรณหน้าตาที่ผ่องใสรูปร่างที่ลดลงแล้วเนี่ยนะครับภายในเนี่ยมันดีมากนอนหลับพักผ่อนได้อย่างเพียงพอผมจึงเลือกค้นหาผลิตภัณฑ์เพราะว่าเพราะว่าเราใช้อยู่แล้วไงเราดื่มกาแฟทุกวันน่ะนะซื้อกาแฟเจ้าดังๆนั่นแหละครับดื่มทุกวันแล้วมันรู้สึกว่าโอ้โหมันมันทิ้งไป ทิ้งไปทุกวันไม่ได้อะไรเลยนะครับหมดเงินหมดทองเดือนแล้วก็หลายพันบาทนะครับก็เลยอ่ะงั้นเริ่มนับหนึ่งดีกว่าเราก็อยู่ในวงการที่รู้จักกับผู้เชี่ยวชาญเยอะเยอะอยู่แล้วนะครับก็มาศึกษาหาความรู้จนเป็นที่มานี่แหละครับและเนี่ยแหละครับรูปร่างหน้าตาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปส่วนหนึ่งเกิดมาจาก Easy Coffee แช่แน่นอนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องควบคุมพฤติกรรมการกินนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ Easy Coffee นะครับกาแฟที่ผมยุคนเลือกแล้วกับผู้เชี่ยวชาญกล่องละแค่เพียงสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับสนใจพิมพ์สนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้ง Inbox ลิงก์ไลน์หรือคอมเมนต์ก็จะมีทีมงานไปตอบรับผมขอบคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนผลิตภัณฑ์กาแฟของเรานะครับเพราะว่าเราเป็นองค์กรข่าวเล็กๆที่เป็นปากเสียงให้กับชาวบ้านให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับก็ต้องหารายได้เอามาจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานเลี้ยงลูกน้องลูกจ้างอะไรต่างๆก็เหมือนองค์กรที่ตั้งขึ้นมานะครับต้องมีรายได้เข้ามาไม่งั้นเราก็ไม่สามารถที่จะดูแลชีวิตคนอื่นได้ซึ่งสาระสำคัญที่เราอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ก็คือการสนับสนุนและการยอมรับของคุณผู้ชมเราก็รับปากนะครับว่าจะเป็นสื่อปากเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนตลอดไปขอบพระคุณครับ